โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านเข้ามานะครับ วันนี้ก็อยู่เกม7บาปนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมานะครับเล่นนะครับ โดยที่ไม่ใช้อัลฟานะครับทั้ง 2 ทีมนะ หรือว่าทั้ง 2 คนนะครับ ผมบอกข้อดีก่อนเลยนะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอการเล่นของผมนะครับ แล้วก็กับเพื่อนอีกคนนะครับ ซึ่งนะครับข้อดีของทีมนี้เนี่ยเท่าที่สังเกตนะครับหนึ่งก็คือเราจะถึกขึ้นนะครับ เพราะว่าเบต้าลงมาในสนามนะครับ แล้วก็จะมีความแรงมากยิ่งขึ้นด้วย ด้วยความที่เราเอาเฮลบัมนะครับไว้ต่อท้ายนะครับ แต่ข้อเสียของทีมนี้ก็คือเราจะติดผลกรรมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับทำให้เราเนี่ยโดนกัดก่อนทุก phase ทุก turn นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ทีมทู่นะครับตอนนี้เนี่ยพอเราใส่ครบทีมอย่างนี้เนี่ยมันก็สามารถฮิวเลือดให้ได้นะครับ ก็สามารถเล่นได้ดีอยู่นะ ยังไงเนี่ยใครไม่มีอัลฟาก็ลองเล่นตามได้นะครับ โอเค ไปดูกัน <laughs> เราจะ buff damage ไหม turn แรก
ถ้า buff ก็ buff คนเดียวก็พอ ก็
turn แรกทิ้ง
ไอ้การ์ดชื่ออะไรเนี่ยบีต้ายังไงก็ขยะเพราะว่า บอสมันกันลดเกรดบอสเนี่ย
หรือว่าเราใช้การ buff ทิ้งไปเลยดีไหม เพราะว่าการ buff เนี่ยมันจะถ้าเรายิ่ง buff อ่ะมันจะเพิ่มพลังป้องกัน 15% 3 ครั้ง
อืมมันก็เพิ่มถึกอะแต่ แกผมไม่รู้ว่า damage เราจะพอไหมเนี่ย
ไม่พอเนี่ย
เฟสหนึ่งก็คล้ายๆเดิมนะ damage ก็พอ
จะพอได้ไง ตอนนี้เราจะตุยได้นะ
ต้องจบเธอดีเท่านั้นนะ
โอเคผมสาบเองผมสาบเอง
ได้จ้ะ
แล้วก็ผม ได้แค่นี้แหละ
ผมโม้ผมโม้ว่า
โอเค
ต้องดูว่า damage มันถ้าไม่โม้มันต้องเหลือประมาณนิดนึงอ่ะเผื่อกด skill กลาง
โอ้ย ได้อยู่ เหลือ อุ้ย สบาย อุ้ยล้าน ล้านเลยเหรอ
ๆนะ
ล้านเลยเหรอ
ใช่ เฟสแรกมันกาก
เฟส2ทำไงนะ เฟส2ต้องแช่เรื่อยๆ
ต้องแช่ turn สองอะ turn สองต้องมีแช่ turn หนึ่งยังมั่วๆได้
โอเคโอเค โอ้โห โอ้ โดนคนละดอก2ดอก <laughs>
ต้องฮิวเลยไหมวะ
เดี๋ยวผมฮิวให้มี damage เยอะไหม
ไม่มีอ่ะ
เอา โอเคไม่เป็นไร
โอ้เดี๋ยวกดเอาทิ้งเลยก็ได้ไม่มี damage ว่ะ ต้องรีบๆ burst ไว้ก่อนนะ
早めに片をつけない。
ไหวไหมเนี่ยการ์ดบนมือไม่มีแต่แบบอะไรไม่รู้
ผมมีแช่อยู่
ทิ้ง
โอ้การ์ดโมด้วย
ผม ขอแช่ดีกว่าผมแช่ดีกว่าการ์ดบนมือผมเบต้าสามทิ้งสอง
โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรเลยอะเบต้าสี่ด้วยซ้ำ
ผมโมการ์ดแลนด์ว่ะ
ผมต้องฮิวนะเดี๋ยวผมฮิวให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผม ulti ให้ก่อน ปึ๊บไม่ต้องฮิวก็ได้โอเค
ไม่ต้องฮิวนี่หว่าเลือดเลือดโอเค
ulti
ก็เดี๋ยวผม
แช่ด้วย
แช่ไปแล้วแช่ไปแล้วแล้วก็
โอเค
มีแค่นี้แหละ ทำอะไรไม่ได้ละ การไม่มี damage เลยมีแต่ buff ก็ heal buff ก็ heal buff ก็ heal อะ โอ้ ค่ายังไง ไหนดูสิ
เฮ้ยผมใบอยู่เฮีย โอ้
เอา
お待ちください。
นี่ไงจะเอบอกไม่ต้องฮิวไงเลยไม่ได้ฮิวให้
อืมจบแล้ว ล้างบัฟก่อนจริงๆโอเคโอเค
โอ้ยกูจะเอา damage จากไหนเนี่ย
ผมมี damage อยู่
เดี๋ยวผมฮิวให้แล้วกัน
เดี๋ยว ผมแช่ให้ได้อยู่
โอเคเดี๋ยวผมฮิว
โอเคผมแช่ โอเค ต้องฮิวด้วยเหรอไม่ต้องฮิว
ผมต้องฮิวไงเลือดเด้งๆเยอะไป
โอเค
อันนี้ยัดเท่าที่ยัดได้แล้วมีแค่เนี้ย เล่นแบบนี้ถ้าแช่ไม่ขึ้นนี่ตายนะเนี่ยเล่นแบบ
<laughs> โอเค
อุ้ยนิดนึง
โอ
อุ้ย้ จบได้วะ
早めに片をつけない。
เป็ดสามเนี่ย รอดู
โอ้จบได้เว้ย
ต้องช่วยกันปั๊มอ่ะอุ้ยแต่เลือดมันเด้งจนไม่ต้องฮิวเลยเนี่ย
<laughs> เออ
แต่เนี้ยต้องฮิวผมขอฮิวเอง
โอเค ผมยัดไปเลยนะถ้างั้น
ก็ อันติเสียเอมจะเต็มได้ไหม
เออ เฮ้ยตอนนอย่าเพิ่ง
ต้องกดคิงใบหนึ่งอ่ะเสียเอมต้องกดคิงใบหนึ่ง
โอเคกดคิงไปหนึ่ง ไอ้บัฟเงานี้สำคัญอยู่นะ เขาใช้เลยเหรอ
แต่ไปเลยก็ผมให้เจเอมกดการ์ดคิงไปแล้ว
โอเค เอาแล้วอันติ
อ่าอันติไปขึ้นปะ
เออไม่ขึ้นชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วทำไมอันติไม่ขึ้น แปลกเลย
ต้องล้างก่อน เมื่อกี้มันโดนนั่นอยู่ โอเค อันนี้โจมตีระยะไกลได้อย่างเดียว บัฟแล้วก็เคลียร์การ์ดทิ้งเลยก็ได้นะ
อืมอืม อืม
<laughs>
อืม
มีแต่การ์ดที่อะไรไม่รู้
อืม อืม
お待ちください。
ไม่ได้แกล้งนะแต่มันมีแค่เนี้ย
早めに片をつけないと。
มันเพิ่ม stack ตามเกรด ulti ด้วยนะผมลืมบอก
แตกบอสเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เราต้องเคลียร์เกรด ulti เยอะเราอย่าดอง 2%ต่อเกรดอะ โอ้โห ulti
จบได้ไหมเกมนี้
จบน่าจะได้มั้งผมมีแลนอยู่
ผมมีธนู ได้
ธนูผมก็มี
ผมมีแรง อะไร
เค เดี๋ยวใช้คิงผมบัฟก่อน โอ้ล้างก่อนออกไงดีวะ
ต้องฮิวคนหนึ่งอ่ะ
ผมล้างให้ก็ได้
ตายไหมเนี่ย
คิงบัฟแล้วก็ได้อยู่
อุ้ยจบได้อะ เอาเรื่อง
โอ้โห
ต้องเล่นเป็นๆนะจบได้อยู่
อืม
สื่อสารด้วยนะ แต่แบบ งูปลาปลาไปเล่นนี่แตก
โอเค